เฮ้ยวันนี้ไม่มีใครดู หนุ่มญี่ปุ่นน่ะ เล่นเสร็จเปล่า
อ้าว
อ้าววะ
<laughs>
อ้าว
เฮ้ยวันนี้ไม่ต้อง show off
ถ้ามีก็จะ
เล่นให้พี่ดูก็ได้
<laughs>
เฮ้ยเหงื่อแตกไม่หยุด
เจ๊ก เจ๊กหรอ
เดี๋ยวอะไรให้กูเล่น
อะไรแอ็กสาว
เรื่องเอา
ตัวแอคไงตัวแอคสาว
ต่อแอค
Yoru ต้องกับฟินิกซ์
แอ็กหนีเหรอ
แอคแบกเหี่ยว
ไอ้เหี้ยโคตรขำเลยตอนนั้นแม่งโดนด่า
ยิงเยอะก็ไม่ได้ มึงร้อนเลยเนี่ย ไม่ต้องเล่นเนี่ยพูดมากไม่ต้องเล่น แอคแบกหีเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
When you travel there's a piece set behind เอามันด่ากูนี่ ปลุกฉันขึ้นมาทำไม เอามาเศษเสี้ยวก็ไม่เหลือ เอามาไม่หมด ด่ากูเฮ็ดหยัง
เฮ้ย เริ่มแล้ว
โอ้ยเฮีย
ไม่รู้อ่ะมันเข้ามาได้อ่ะ
เฮ้ย ควางโหด ควาง
โอ
ควางยิงควางยิง้
ย
เดี๋ยวนะ
โดน โดนคุมกำเนิด
พี่ฟิล์มดูนี่
สไปซ์
แล้ว
สบายอยู่ไหน
Here.
อยู่นี่อยู่นี่เข้านี่เข้านี่คนเข้ากระลาด
ไม่อยู่แล้วอะ
เมื่อกี้เสียงเดินกระลาดไปเยอะเปล่า
rotate แล้วมั้ง เออ rotate
เป็นอะไรอ่ะ
ไปนู่นแล้ว
นัดเดียวก็ไม่โดนไอ้เหี้ย
30 seconds left.
พี่ระยะไกลมันไม่โดน
บ้าเมื่อกี้มันเกือบโดนน่ะ
Spike planted.
มันกระสุนเฉียว เอ้ยพี่ไปยิงจริงอ่ะ พี่ยิงจริงอ่ะ
มันเล่นเศษแล้วมันโลกน่ะมันทำอะไรไม่ได้นะเศษน่ะ
อ๋อ
อืม
โอ้ย
One enemy remaining.
อืม
นี่มึงรอดเหรอเมื่อกี้
<laughs> ขอควาง
มึงรอดเหรอ
ดูต่อ
เฮ้ยไหนอ่ะ
อยู่หลังไหนอยู่ซ้าย
เอา เอา
ไอ้ก้อ
เอาตายตายตาย
ไอ้เจนี่เป็นกระเดิดเท้า
ผมกำลังควงวักลิฟต์อยู่
ไอ้หมอนี่
ไอ้นี่มันบ้าควงช่วยด้วย
ไม่
ขอควงบ้าง
อ้าว
ขอควงมา
<chuckles>
กูก็ว่าทำอะไรปล่อยกูไปปล่อยนี่ก็ไม่ใช่ปล่อยกูไปกู้ก็ไม่ใช่อะยืนควงอยู่ระเบิดก็ไม่หากูก็หาไม่เจอ
ผมเห็นแล้วแต่ว่าผมกำลังควงปืนอยู่ <chuckles>
ตัวเหี้ย
เดี๋ยวคอยเก็บปืนล่วงละกันนะ
ไปตอนนี้ทำตัวไม่ดีไม่ต้องชุบ
เฮ้ย
<laughs>
ผมตัวดีผมเป็นเด็กดี
ทำไมไม่มันเอ้ยเสียงมาเสียงมาเสียง
เป็นเด็กเปรตไม่ต้องชุบ
เอนิดนึง
อ้าว
มานิดก็เฮียแล้วเศษเข้าแล้วน่ะ
<laughs>
ตาโตตาปลิง โอ้ยเหี้ยตกใจ
มีคนโดนจำสแกร์ครับ
แล้วมันมี แล้วมันมีไอ้ด้านได้ไงวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เพื่อนบันโดเกมสองอ่ะ
มันไม่ซื้อก่อหรอ อะไรของมันวะน่ะ
มันบูทวอลพี่
โอ้ยไอ้เหี้ยฮ่าฮ่าโอ้เจ็ดฮ่าฮ่า
ผมบอกละมันคือข้อเสียของ
นี่ไงไอหมอนี่ก็หมุนอยู่เนี่ย
เว้ย
Last player standing.
ว้านางหงายเลย
ยิงไปนัดหนึ่ง
กูบอกแล้วจุดจบไอ้พวกหมุนปืนนะ
ขออีก
ขออี
<laughs>
ดูจากทรงเมื่อกี้
เฮ้ยมาแชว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 
ขอใหญ่เลย
มาแชว เอาแล้วใครตอบให้อ่ะผมยังไม่ได้ซื้อให้เลย
ไปดูไซส์
มาชูปิกชูผมได้มาชูปิกชูแล้ว
มากดกาชาปองกันอยู่ได้ไซส์เซยไม่ดู
บ้าบอผมกดเลยผมดูไซเยอะ
เอ
ว้า <laughs>
อ้าวมีคนแต ก
ยังไม่ได้ควงเลย
กาชาปอง
ยังไม่ได้ควง เลย
For you.
กาชาปองปีศาจ
<laughs> มีแต่คนแตก
นั่นกูว่าแล้วกาชาปองปีศาจ
บอล
เออ
Spike down C.
โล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  แหมไอหมอนี่ก็ควงเออเออเอาเข้าไปเออ เออ
One enemy remaining.
ไปดรอปปะนะ ไปดรอปไปดรอปไปดรอป
ไอตัวนี้ไม่เจอนะ กูดูจอยตายดีกว่ากูรำคาญแม่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ไปหยิบปืนมาควงเหมือนกันพี่
Last player standing.
โอ้ยนัดเดียวนัดเดียวได้ไม่เดียวเออนัดเดียวแหละ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว มาแชร์กับเชอรีฟอุ้ย อย่าอยู่ใกล้ๆมือนะไอ้พวกเนี้ย
มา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 
ตุ้ม
จริง
หยุมหัว
อย่าอยู่ใกล้ๆมือนะ
พี่จริงพี่ไม่เข้าใจความคลาสสิก
รูบะเริ่ม อุ้ย
จากเด้
ให้ตุน
เอ๊ะ
เฮ้ยเมื่อกี้อยู่ข้างหลัง
เป็นเส้นข้าวปุ้นเลย
One enemy remaining. Spike down A.
อันนี้แตกว่ะเนี่ย
ไปไง
ว้าย
โอ้ยไม่โดนไอ้เหี้ย
มึงวางระเบิดกดไอ้นั่นมันได้ตายเอาระเบิดกันมันอ่ะ กันไม่ให้มันเข้าไวอ่ะ
ว่า
โอเค
Last player standing.
มึงก็ปล่อยให้มันเข้ามาวางบี
Spike planted.
ว่าถือกะลี
สืบทอดมาจากผมเองผมโยนให้
ผมยิงไซเปอร์ไป101นะ คนมันไม่หิวไหมอะเอามีหิวนี่ว่ะ
มันไม่ได้ฮิวหรอกมันตายก่อนเหมือนมันวิ่งออกไปก่อนเลยเมื่อกี้
Fake teleport.
อุ้ย อุ้ย
มัวแต่ด่า มัวแต่ด่า
เอามันไปสี่อะ
วางซีวางซี
โอ้
เออเอา
มันได้นั่นไปเล่นเลย
เฮ้ยมันเอามาเชลไปเล่น
เสียงติดตา
ไม่น่าหรอไม่ยิงกูสักทีเฮียอยู่ดีๆมันก็เงียบขึ้นมาจกขึ้นมา
ทิ้งมาเชลเลย
กูว่าแล้ว กูว่าแล้วจุดจบ จุดจบพวกควงปืน
เฮ้ย
เฮ้ย it easy to slay ว่ะ
I need a drop.
It is easy to stay อยู่เฉยๆง่ายว่ะบอกเงี้ย
มึงอยากไม่ง่ายไหมเดี๋ยวกูหยิบปืนธรรมดากูมาไอ้เหี้ยเอาอะ เข้ากัน
เหี้ยเอ้ยกำลังจะ หัวสมองมันเบลออยู่เลย
มึงอยากไม่ง่ายไหม
Spike down mid.
ในศพมี วันโดนะ
โอ้ยโอ้โห
ไปอีกอย่าง ไอเวียดนามมันเปิดศึกว่ะ
เงียบ
ย่อหมอเงียบเลยไม่ขำแล้ว
อะไรวะ
ไม่ขำแล้วเงียบเลยเงียบกิ๊บ เมื่อกี้ตัวไหนมันพูดโอ้ไอเลน่าพูดไอควายอยู่ท้ายตารางแล้วยังกล้าพูด เล่นต่อได้ เด็กดื้อต้องไม่ต้องโดนชุบ ไม่ต้องฮิวด้วย
พวกเด็กดื้อ
มา ไม่มาเสียไอ้กุ้ง ขึ้นเปล่า
เจหน้าเอ ยินแบบ
Lights out. My ult's ready.
โอ้
Idiot.
ขอโทษ
เซตเอเอเซตเอ
130
มีมาละ
โอ้มันลอยขึ้นมาปรึ๊ดเมื่อกี้ ไอ้หมอนี่มันขี่วะ
Spike down A. One enemy remaining.
มันขี่วอกันและกันสองรอบแล้วนะเศษเนี่ย เล่นออกไง
ทีมเวนดอลเอ้ยเป็นทอม
พี่ไม่เล่นแฟนทอม
นี่ดูเลย โอ้ยไปไม่ทัน
Get out of my way! Placing swarm grenade.
มีพี่มี
Turret down. Eliminate. Placing swarm grenade.
ไปไงล่ะ ตายด้วย โคตรเก่ง
You will not kill my ally.
มาเก็ตไอ้กระดาษ กระดาษ
พี่ทิ้งออฟนะ หน้ากระลา
โอ้โห แม่งเข้ามาในไซต์แล้ว
โอ้ยแหลก โอ้ ปิง100 กว่า
Spike planted.
เจ๊ คนเฮ้ย
สวย
ครบเกินไปแล้วพระดุม
มันติดทะลุได้
เอาไม่โดนใช่
โอ้โห89 89
แล้วมีแต่มาเชลด้วย
โอ้เต็มเลยเหี้ย
ยังไงโอดิน
อุ้ยรู้มากด้วย
Last player standing.
โอ้โห อยู่หลังกล้องไอ้เหี้ย
ไม่ต้องออก <laughs> ไม่ให้ออก
อืม
ไม่ต้องออก
มีคนโดนจับ
Switching sides.
ครับ
โอ้ยไอ้เหี้ย
Enemy spotted A.
เศษ
Enemy spotted mid.
Jett อยู่หลังหมดเลยสามตัว Jett Viper Reyna
เศษ
กลับมาได้ไหม กลับมาได้หรือเปล่า
เอา
อ้าวไปไหนอ่ะ กลับไปไหนอ่ะ <laughs> ได้กลับไปไหน
เศษ74นะ
Reloading.
ขอมีนะครับ
จะให้กลับไปไหน ให้พี่กลับไปไหน
เดี๋ยว
เหมือนไอ้กุ้งตอนนั้นอ่ะพี่ ไม่ใช่บี
โอ้ยไอ้เหี้ยตรงนี้
Spike planted.
เฮ้ยโดนนัดเดียวตายได้แล้ว
อุ้ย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 ตกใจ
Time to jump.
One enemy remaining.
Well.
Fake teleport.
ล่าสุดไอ้นี่อยู่ข้างหลังถ้าไม่เจาะวอลเข้ามา
Cutting through.
ผมไม่เห็นนะ
เสียง
เกือบแล้ว
แม่นเกินไปแล้ว
Enemy spotted mid.
โอ้ยแย่มึง
อ๋อ
สี่พี่
Anyone else?
For you.
มันดอก
ปืนอยู่นี่อยู่กับผมอะ
โอ้
Carrier is dead.
Spike down. Attacker spawn.
มันโดดขึ้นบันไดได้ดูว่าให้หน่อย
You will not kill my ally.
Here.
อยู่นี่ยิงไปแล้วนัดหนึ่ง
วิ่งกลับแล้ววิ่งกลับแล้ววิ่งกลับมาแล้ว
I'll handle this. I got the spike.
ไปเรา
เขาไปไหนแล้ว
I know exactly where you
โอ้โดดขึ้นเต็มเลย อยู่นี่สองตัวเลย Sage กับ Cypher
I'm back.
เมื่อกี้น่าจะเข้าหน้าต่างมั้งเข้า window มันไต่น้ำแข็งขึ้นมา
Decoy.
พี่หิวให้อุวาโคตรบ่อย
เฮ้ย
เมื่อกี้ก็หิวไปแล้วนาทีหนึ่งเอาอีกแล้วเหรอ
โอ้ยเอ้าโอ้ปี
เฮ้ย
One enemy remaining.
ผมไม่รู้
ไปไหมไอ้หมอนี้มันปล่อยพี่ตายหลายรอบแล้ว
โอ้ย
อุ้ยเออ
Teleport.
เมื่อกี้ผมถือสโมกอยู่
อีนี่มันเป็นอะไร มิวพูดมาก
Them in.
นี่ไงตายโดนอันติตายไปซะพูดมาก
Your story ends here.
ไอ้นูบนี่พยายามจะฆ่าฉันมึงตายไปก่อนไอ้เหี้ย
อีกแล้วอะ
Down A.
ไม่เลยหรอกเลย
I got the spike.
พี่รีบออกไปเกินผมยังเช็คไม่เสร็จ
ก็เมื่อกี้ออกไปแล้วนะ ก็เดินตามไปสิ โอ้ควายพี่ร่วงเลยเห็นเปล่า
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนภาษาไม่ติดเลยเลย
เออเริ่มบอกให้ไปตั้งปุ่ม มันเอาภาษาไทยมาตั้งได้ด้วยนะ ตั้งปุ่มอ่ะ ใช่ มันจะมีสองปุ่ม
อุ้ยไม่ตาย กิฟฟินดอร์50คะแนนเฮ้อ
I know exactly
คอนเทนต์เป็นคอนเทนต์โอ้คอนเทนต์ไม่ได้อะไร
One enemy remaining.
กิฟฟินดอร์ไม่100คะแนนอ่ะเมื่อกี้อะ
Last player standing.
โอ้ยแม่งเอ้ย
เฮ้ยตรงนั้น smoke ติดใส่หัวได้
เรากำลังขึ้นต่อ
ไม่เจ็บนะ
ติ๊กติ๊กติ๊ก
คาเมคาเมคาเมฮ่า
เฮ้ยหัวมันเห็น
มันจะไม่กูมันจะไม่กู
อุ้ย
สวย
แม่งวิ่งไถ smoke มา
โอ้ยใครต่อตูด
โอ้โหไอ้ที่ไม่โดนเลยอ่ะวันนี้ผมแย่จัด
โอ้ยไปชุบไม่ได้ด้วย
เดี๋ยว
มันเป็น
ไม่เข้าหรอกไอ้เหี้ยไปละ
บอกให้
ไปแล้วไอ้เหี้ยมาทำหลอกเฉย
ว้ายเจ็ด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 โอ้เจ็ดอยู่ช็อตอย่า
สองหัวเลยอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เกิน
timing มันดีนะ
กากจังวะ
เอาไปดูนะพิมพ์
เก่งแค่ตาแรกเหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ยซ้ายมือ
เฮ้ย
Down.
ดึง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 
ย่อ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 อย่าให้มันยิงย่อ
อะไร Imagine Ascent by Iron Player
Imagine Aid
I have the spike.
น่ะไอรอนยังทำเอดได้ มึงยิงไม่ได้ไม่ต้องพูด บอกมันเด้
ขวามือมี
You will not kill my allies.
เอาไปแล้ว ไปแล้วนี่หว่า
Barrier created.
มันชุบกลาง
เอาข้างบนให้หน่อย
Spike planted.
เศษมา
เฮ้ยติดติด ไม่ติดเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยแฟง
Return to dust.
โอ้ถามมิ่งไง
เอาไป
Last player standing.
ได้ปืนฟรีละ
เศษอยู่ลองใช้โอดิน
ปะปะปะ
ย่อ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 
ขวามือปะเดี๋ยวไกลเสร็จก็เฮ้ยเหี้ยปากเลยละกันไม่ต้องอะไร
Reloading.
เดี๋ยวพี่ดูกระลาดให้ ดูข้างหน้าก็ได้อะ
ผมดูซีทีฮะ
Placing alarm bot. Target spotted C.
อุ้ยไอ้เหี้ยโอดิน
กูบอกแล้ว บอกแล้วว่าโอดินเอาตอนนี้มีคนดูไวเปอร์เล่น line up ชัวร์
โอเคกันละกันละ
เอ้ยถามมึงมีปัญหาอะไรวะ ถามเงี้ย เจ็ดปินตามหลัง เออ why you always killing me สมควรตายขึ้นปะขึ้นปะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็ตมา
ยังไม่
ระวัง
เจ็ตมา
ระวังระวังโอดินนะเสกโอดินนะ Sage อยู่บนหอ
ไล่มันตรงนี้เลยไหม
วิ่งมาหมดแล้ว เอ้าไปทำไมไม่เอา spike ไปด้วยล่ะ
อยู่บน tower โอเค tower ตาย
อื้ออื้อสั่นดังอื้อ
ไล่เลยละกัน
เฮ้ย
เจอกันที่ C น้อง ว่าวางไม่ทันแน่เลยว่ะ พี่วางปิด
ไม่เนียนไงฟิล์ม
ไอ้เหี้ย
ย่องไม่เนียน
เปิดไฟแม่ง
Spike planted. For you.
แบบวิ่งมาหลังแม่งอยู่ก็หันมาเห็นตลอด
Time to jump. My portal broke.
ไม่พอโทษ
เอาไปอีกลูกหนึ่ง
ไวเปอร์เข้าหลังชัวร์ ไม่ปตโปก ไม่ปตโปก
Last player standing.
ยิงไม่โดน
ป้า
ไม่เป็นไร
ว้า
เป็นแพ็คดูโอเลยว่ะ
รู้แล้ว
Match point.
รู้แล้วทำไมร้อน
Look out for each other.
ไม่ได้เปิดพัดลม
ไปดักยิงแต่มันเนี้ยมันเลยพูดไม่หยุดนะว่างตายก่อนคนแรก
ไม่ใช่ดักยิงไม่พอพี่ผมแม่งโผล่ไปยิงมันบ่อยมากเลย
ตายก่อนคนแรกแล้วร้อนออกปะ12แล้ว ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
เฮ้ยเอาพี่เอามา
แรงมากแล้วปืนอ่ะ
จะมาจะมา
ปืนพี่อ่ะ
ผมลืมให้ละ
ระวังขวามือ
อุ้ยเหี้ยขวามี
ซีว่างเหรอ เก็บออฟได้เปล่า
อุ้ยไอ้เหี้ย
เก็บได้อยู่ มันเปิดสมองไว้อะ
My ultimate is
ไป ไปไปไป
แม่งโดดขึ้นมาพอดีเลยก็ส้นตีน
ไหน
ไปเอาออฟ
อ๋อพี่พีมีติดแล้วนี่หว่า
มีกูไปเก็บมาเมื่อกี้
Barrier created.
พี่
นี่ไงต่อพีพี
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
ไปตายอะไรตรงนั้นน่ะ
Your duty
มันโดดมาหาผมพอดีอะ
ระวังระวัง เจ็ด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 ระวัง
Where was I?
เฮ้ยหลังมา
Scratch one.
Cover going out.
ขวามือ
ไอ้เหี้ยหลังมาแต่ window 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 window
บอกว่าพี่ได้ยินเสียงข้างหลัง
ไอ้เหี้ยโดนหัวไม่ใช่เหรอวะ
โอเคตายหมด เหลือออฟใช่ไหมตัวนี้
ใช่พี่เจ็ดถือเอา
จ้าเอ๋กล้องพัง อ้ายเขี่ยตกใจ
ไม่เป็นไร
ตึง
No charges left.
เอาคนโลกเอา
โลกเลยเฮียกูอยู่คนเดียวอ่ะสัตว์ กูสาดไหลเข้าไซให้ กูทั้งกล้องทั้งเหี้ยอะไรเนี่ย
มัน save แล้วเปล่า
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
มาที
กูดักตั้งนานไม่โผล่ไอ้สัตว์
พี่พีมความหวังเดียวแล้วนะพี่พีม
ไอ้ต่ายก็อยู่
ร้ายไม่วางระเบิดไว้อะ
เออไม่เอาวางระเบิดไว้ที่ตรงนั้น
ไม่วางไข่อย่างนี้แหละไม่ใช่ฤดูวางไข่
ได้ใจเย็นใจเย็น
ดักก็ดักบี
ฤดูวางไข่
พูดมากจังไรเหี้ย
มันเป็นนักมาก
นี่ report ไอ้เหี้ยไอ้
ผมมิโอไปตั้งแต่3ชาติที่แล้ว
เฮ้ยใครซื้อ Op ได้เอามา
พูดอยู่คนเดียว
ไม่ได้ซื้อไม่ได้
ไปหากเจ้าต้องการ
มาที่เลน่าไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้เหี้ยขบวน
ไปฆ่ามันตั้งแต่แรกไงมันเลยแบบมีเวลาพิมพ์ โอ้ย มา
โอ้ย ผมยิงไม่สู้ได้ไงวะ
โอ้ยหลัก
มาบีเสียงบีหรือช็อตไม่รู้แต่ได้ยิน
โอ้ยเหี้ยเอ้ยยิงใส่เพิ่มไม่ทัน
เลน่าออกบี
สวย
เปเปอร์อยู่ซีอันตีอ่ะ
น่าจะไปดักเอแล้วมั้ง
อันตียังไม่หยุดเลย อันตีไม่ใช่ใช่เหรอ
อันตีเออันตีเอ
ต้องเข้าแล้วนะต้องเข้าแล้วเวลาไม่พอ
โอ้ย ไหนวะเนี่ย
หลังกล้อง
ขวาขวาขวา
Last player standing.
อยู่ข้างนอกตอนนี้
One enemy remaining.
เออ
Portal closed.
อันตีคมมันได้
ติดแรกมันก็โดนอ่ะ โอ้ย
I'll handle this.
โอ้ยน้อง
เฮ้ยครั้งหนึ่งแล้ว
อ้า
เฮ้ยชนะอยู่มั้ง
ไม่ทัน
ไม่รู้
เฮ้ย
โอ้
วีเดียว
Defenders win.
มันไอ้นี่ไว้
วีเดียวเอง
พลาดนัดแรก ไอ้พลาดนัดสุดท้ายอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เล็งไม่โดน
ทำดีที่สุดละ
จะคิดมากหน้าคนโยนเยอะจะตาย